สอเทคเตอร์
สอแท็กเตอร์นะครับ
ถ้าถึงสถานเมืองเขื่อง ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย เป้าหมายคือเลข400คุณทำได้ไหม ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป
โอ้ย คัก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  โอ้ย เที่ยงโจกอเลยพี่น้องเอ้ย บินสูงบินงามแห้งครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ เบิ่งข้อไปจังไหน โนมโตไหล เบียดนะครับ เอาข้อมีจึกจัก ข้อมีจึกจักนะครับ เป็นเกลียวนะครับ ข้อสูบบ่ค่อยดีนะครับพี่น้องนี่ ยืดยืดยืด สั้นขนมาสั่นเขาเดียววะ
เบิ่งกันไป2 นาทีผ่านไป เบาเบา
ควันยังติดบางๆ เบาดีลงดี
150ผ่านไป คืออย่างตอนนั้น ลั่นธรณีว่าแม่นบอกไฟหน่อยหลงที่ท่อน ตำแหน่งหางในป่าพื้น เหนือตีขวางดี
บ่ดีบ่วัน บ่วันบ่ดีบ่ดีบ่
มันบ่าววันเพิ่นย่างไปพุ่นละ
บ่โอ้บ่
มันแนมยากอยู่ค่ะมันฟ้ามันหลัวๆขนาดนี้หันยังเห็นเป็นเหลื่อม
แจ่มเหลือเกิน สร้างไงจาก หาดเพิ่งสาธา กับบอยังไงพี่น้องคิดว่า
ๆบินดีของเขาอีหลี
สอแท็กเตอร์
โอ้ยอยู่หม้องใดเนาะโอ
ดีบ่ลูก้
โอ้สูงอยู่ค่ะสูงเลย พู้น
ฮะเห็นอยู่บ่มันก็ตาดีครับเดี๋ยว
เห็นอยู่ค่ะ มันเหลื่อมๆมันเหลื่อมๆ
ใส่เย็นนี่มันตาดีใส่เย็นนี่ ใส่มันก็นะฮะ
มันเหลื่อมมันเหลื่อมแมบๆแต่ละเทื่อ อยู่ระหว่างพี่สูงอยู่ค่ะเหลือสูงเลย
พี่เป็นบ่
แม่นทางพี่
ติดขามเวลาไปเด้อบ่ติดกล้องครับ
ครับผม4 นาทีผ่านไป
240เนาะ
ในฝ่าน้ำเงินจุดเดียว
60
เหลื่อมภาพมาเป็นบางช่วงนะครับ
ลงบ่
บ่
270ผ่านไป
ด้านซ้ายของนกกลุ่มที่หาตัวเด้อแล้วก็กลุ่มใหญ่ๆ
ลงให้บ่
มันลงบ่ได้มันต่ำ มันต่ำ
น้ำหนักคงเส้นคงว่าครับเอ้ยเบานะ บอก300
เหยียดขาขึ้นเนาะ
พี่น้องกระทะเบิ้งมองหัวขาวใหญ่ๆไว้ หัวขาวที่เป็นหัวขาวสามอันนั่นเด้อ ขาวแล้วเป็นตัวกลางๆมันจะเป็นหัวแหลมๆก็มูนะครับ กำลังสิปัดแตะด้านบนของหัวขาวนะครับ เป็นตัวขาวๆแล้ว
โอ้ยบั้งไฟไปไกลค่ะ
40ผ่านไป
เห็นคนน้อยๆ
ขอยกไฟขึ้นสูงเบาๆนิ่มๆ
พอเดี๋ยวลงนะ
ครับ
พอเดี๋ยว ทั้งสี่พันสี่มาหากกตาลกกเมียง
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
60พันแล้ว
หัวด้านซ้ายหางอยู่ด้านขวา
เมียน
โอ้60 70 400พู้นเด้อ
เบาดีลงดี
มันฮอดไส
ใครล่ะ
อืม
สมแล้วครับตาลไง
กำลังสิฮอดแสงไฟ นั่น
จากสัน
มันบังต้นไม้แล้วเพราะว่ามันเข้าต้นหว้า
ยังทำเวลา ตามลงมา เต็ม390